ธาตุไฟในวันที่ 9 มกราคม 2567 เด็กเหรียญ The Lover King of Pentacles นะคะ มีความคิดมี passion ที่อยากจะหางานหาเงินหาธุรกิจนะ เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มรายได้ขึ้นมานะ นี่เลยนะคะ ซึ่งนะคะ คู่ครองคนรักของคุณนะ นี่นะคะ King of Pentacles นะคำแนะนำนะคะเขาจะเป็นคนที่นะคะ มาร่วมกันนะ ช่วยส่งเสริมนะคะ ในการสร้างธุรกิจนะคะ สร้างงานสร้างเงินก็คือเป็นเหมือน ก็คือมีความรักก็ดีการงานก็ดีจะมาส่งเสริมทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งมาช่วยในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินให้คุณด้วยนะเนี่ย อะไรก็ตามที่คุณคิดคุณหวังไว้ที่ต้องการสร้างงานสร้างเงินนะคะ สร้างธุรกิจอะไรเพิ่มนะนี่เลยนะคะ คู่ครองคนรักของคุณขอคำแนะนำจากเขาขอความช่วยเหลือจากเขานะเขารักคุณเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ หรือตัวเขาเองนั่นแหละจะเป็นตัวนำโชคนะคะ ยิ่งทำด้วยกันก็ยิ่งจะเจริญพากันเจริญประมาณนั้นเลยเป็นคู่ที่พากันเจริญนะคะ คนคนนี้คนที่คุณรักอยู่ คนที่อยู่ในประเด็นนะ